โย่ เหี้ยรถแม่งโคตรเยอะ อุปกรณ์มาว่ะ พลังใบ มา ขับรถก่อนเหี้ยไม่อ่านข่าว10 คนแล้วเว้ย สวัสดีทุกคน37 คนเดี๋ยวเยอะก่อน เดี๋ยวเคี้ยวไปไปอ่านข่าวด้วยกัน ตอนนี้ผมออกมาเพิ่งไปคุยสปอนเซอร์นะจาก CJ 333โชจุงนั่นเองนะครับลูกหมากโชจุง เรื่องช่วงล่างเนี่ยลูกมงลูกหมาก ช่วงล่างลั่น โชจุงเลยเข้าไปทำแม่งโรงงานโคตรใหญ่ เอาวันนี้300 400 คนแล้วเว้ยวันนี้พลังใบทุกคนมาทำงานนี่เฮียไปพักผ่อนได้แป๊บเดียวกลับมาทำกรรมอีกแล้วนะตอนนี้ผมอยู่เส้นพระราม 4นะผมเดินทางมาจากโชจุงต้อง โอ้โหต่อหน้ากูเลยสัตว์ ต่อหน้ากูเลยสัตว์ ต้องไปครับทุกคนครับ รถเลนเลยออกมาได้ไงวะ เฮียดูแถวนี้นะ แถวนี้705ชีวิตสวัสดีครับทุกท่านครับ ขอต้อน ไป นะในวันอะไรวะวันพฤหัสอ่ะแดดอยู่ไหนวะแดดอยู่ไหนใครรู้บ้างเปิดเดี๋ยว เราเติมไปด้วยกันเติมยังวันนี้คุณเติมท่อมแล้วหรือยัง สวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดีนะออกแดดมาหัว แดดจ้า ไอ้แดดไอ้เหี้ย โคตรแสบตาขอถืออุปกรณ์ก่อนนะฮะ ตอนนี้ผมเริ่มมีอุปกรณ์แล้วนะ เดี๋ยวเราเติมไปด้วยกัน เดี๋ยวเพิ่งสวัสดีทุกคนสวัสดีเฮ้ยสวัสดีสุกัญญาแม่งครับผมมา5 วันแล้วไอ้เหี้ยวันนี้ผมจะได้สวัสดีคุณเดี๋ยวขอเซ็ตอุปกรณ์แป๊บนะอุปกรณ์แม่งโคตรเหี้ยเลย ที่เกลือแดกวะ โอเค เดี๋ยวนะเราจะไปอ่านข่าวทุกคน ดูแดด แดดยังเหี้ย ทุกคนครับ แดดของข้า โอเคนะจ๊ะไอสัตว์ สวัสดีทุกคน 1,000 คนนะฮะสวัสดีครับขอต้อนรับกับบีมพลังใบแล้วก็สวัสดีทุกคนนะผมหาใบก่อน ก้านแดงก้านแดงแดงมา ฮัลโหล ฮัลโหลพระรามสี่ทัศ ดูเดี๋ยวหูแสงดีมาก ลองดูดิช้างตายทั้งตัวทั้งตัวเอากระท่อมมาปิดก็ไม่มิดเลยเชี่ย เจ็ด แมลงแทะแมลงแดดเอาไปแล้วไอ้สัตว์ ใครผิวปากเลยกูวะเดี๋ยวปวกเลยสัตว์ ฮะ โอ้ไปมาแล้ว วิ่งงานหลายที่ด้วยเดี๋ยวเย็นนี้จะพาไลฟ์พาไปเกาะเกร็ดนะ วันนี้ซื้ออาหารปลามาใหม่กูจะซ่อม คราวที่แล้วปลาไม่กินเลยครั้งนี้ผมจะซื้ออาหารปลาแบบ ที่ปลามันกินได้เดี๋ยวเราจะไปโดดน้ำกันแล้วพาเดินเที่ยวเกาะเกร็ดดีกว่าเดินเท้าวันนี้จะไลฟ์นานหน่อยนะ อาจจะชั่วโมงอ่ะเพราะผมจะต้องขับเรืออะไปจอดเกาะเกร็ดเดินเท้าขึ้นเกาะเกร็ดให้ทุกคนดูはい、そうですね。ガトンですか？え、なんだよ。สัตว์ไอ้ผียุ่นแม่งมาล้อเล่นกับผมครับผมตกใจหมด นะครับ พลังใบหน่อยเดี๋ยวขออนุญาตกัปตันลูฟี่มาแล้วแป๊บนึงนะ เดี๋ยวดูลูฟี่กูไปก่อน ผมมาตอนไหนครับผม เดี๋ยวกูลองจ่ายค่าทางด่วนพี่เขาจะมองหน้ากู กูมีตังค์ไหมเนี่ยไอ้เชี่ยไม่มีตังค์เดี๋ยว ไม่มีตังค์ ไอ้เหี้ยเฮ้ยตังค์พอปะเนี่ยอายเขาว่า เฮ้ยมี60โอเคกูรอดแล้วกูรอดแล้ว ทุกคนช่วยดูด้วยนะกูมองไม่เห็น เหี้ยมองไม่เห็น ขอบคุณครับพี่ ขอดีกว่าทำงาน เอามาแดกก่อน กำลังเดินทางไปอมรินทร์ทีวีสวัสดีทุกคนพลังใบจงเจริญ ได้ มาวันนี้รถเยอะนะ ต้องปลอดภัยหน่อย เดินทางไปกับพี่หน่อยนะกลางวันกินข้าวอยู่เปล่า ช่วงเวลากินข้าวของพวกเธออ่ะฉันต้องไปทำงาน เขานัดแต่งหน้าเที่ยง อีก15 นาทีจากพระราม 4ไปอรุณอมรินทร์มันจะทันได้ไงวะดูเด็แม่งย่องทุกเลนไอ้เหี้ยย่องเลนเดียวกันด้วย โคตรเบื่อแล้วเนี้ยอุปกรณ์โคตรเหี้ยนะเดี๋ยวแน่มาให้กู กาด สวัสดีทุกคนครับผม สวัสดีนะคุณ PPN สวัสดีคุณโอเว่นน็อกสวัสดีคุณอ้ำคุณอาร์มนะฮะและทุกคนนะครับคุณดูอยู่จากจังหวัดใดทักทายผมหน่อยนะ วันนี้ผมขับเป็นตัวแบบ500นะแต่ว่าอืด อย่าไปคุยเรื่องเครื่องยนต์เลยรถนั่ง เดี๋ยวรอสปอนเซอร์ล้อมาก่อนแล้วคุยกัน วันนี้ไปคุยเรื่องช่วงล่างมา เดี๋ยวหลังจากนี้อาจจะเห็นผมเอารถเข้าไปทำช่วงล่างนะเวลารถใครที่แบบลูกหมากลั่นน่ะขับแล้วแบบลงหลุมแล้วมันดิ้น หรือว่ามีเสียงกุ๊กกักกุ๊กกักน่ารำคาญนะครับเหมือนว่าเอ้ยมีหนูตายอยู่ในช่วงล่างกูเปล่า บางทีมันไม่แน่นลูกหมากคันชักบูทยางแม่งไม่แน่น ผมมีที่ทำแล้วเป็นที่เดียวที่จบเดี๋ยวผมจะค่อยเมาส์มอย อ่ะวันนี้ดูถนนก่อน พี่เจสวัสดีครับพี่ อ้าวไอเด็กเจ้าไอสามเจ้า ทักแม่งไม่รู้หรอกไอ้เนี่ย เดี๋ยวนี้คนเดี๋ยวนี้ดังแล้วคอแข็ง ดังแล้วเดินห้างไม่รู้จัก สวัสดีจ้า ใครอ่ะไม่รู้จักเลย ไอ้สัตว์ ไป รถเยอะมากนะผมก็ไม่กล้าแซง ต้องค่อยๆ มีช่างพูดอย่าไปสนใจท่านพูด เรามันพูดไอ้เหี้ยพูดผีปีศาจ ไฟเป็นหินเนี่ย ต้องบอกนะครับว่าแดดช่วงนี้วันนี้อุณหภูมิเท่าไหร่ ดูมาจากกรุงเทพเหรอสวัสดีครับ เย็ดเป็ด3-4 องศา นี่มึงซ้อมให้กูตกนรกเหรอไอ้เหี้ย จะเปลี่ยนหมวดว่าผมเหมือนแล้ววันนี้โดนก้านแดงครับรับรองว่าป๊อปอายมาแล้ว เดี๋ยวพาไปยัดวันนี้พาขับเรือไปยัดเกาะเกร็ด เกาะเกร็ดจะต้องทัก เกาะเกร็ดเนี่ยเป็นเกาะที่อุดมสมบูรณ์มีชาวมอญเยอะนะแล้วก็จะมีเจดีย์เอียงนะเจดีย์เกาะเกร็ดนะครับอายุ700กว่าปีของชาวมอญ เดี๋ยวพาเที่ยววันนี้แต่ขอไปอ่านข่าวก่อน ไม่ขับรถโคตรย่องเลยเนี่ย สวัสดีทุกคน 1,700 คนนะครับ ทีมพลังใบมาแล้วเดี๋ยววันนี้พาไปอ่านข่าวก่อนต้องกินหน่อยวันนี้ผมจะเก็บอาการออกทีวีนะครับจะ ขอต้อนรับเข้าสู่อมรินทร์ทีวี HD ช่อง34ครับ แหมไอ้สัตว์ <laughs> โอ้ย สวัสดีครับทุกคนครับ นี่เขามุ้งมาคุมรถทำไมอ๋อ เขามีกระเป๋า อาการเป็นไงเหรอ ผมเด็กเฮีย ก็พูดก็แดดเป็นยังไงพี่ก็ไม่กลัวคิดดูเนี่ย แดดเที่ยงเนี่ย แดดเที่ยงคืออะไรทำไมกูหนาว <laughs> เอาจริงนะมันก็ สำหรับแบบคนที่ใช้แรงใช้อะไรเงี้ยนะครับกลางแจ้งเนี่ยมันก็ดี แต่ว่าอะไรก็ตามถ้าใช้มากไปมันก็ไม่ดีนะดังนั้นกินให้มันเป็นยานะครับลดความดันเบาหวานหรือว่าในเรื่องของ เวลาแบบเกียดค้านอะไรเงี้ยบางทีมันก็ช่วยได้เพราะมันเหมือนกับมันคล้ายๆกับมันมีสารนะฮะที่อยู่ในกระท่อมเนี่ย นะครับจะมีอิทธิฤทธิ์คล้ายๆกาแฟนะแต่ดีกว่านะครับเฮ้ยแท็กซี่ มึงขับอย่างนี้ได้ไงมึงวันเมคเล็กเดี๋ยวไอ้สัตว์ สวัสดีครับหาดใหญ่ครับทุกคนสวัสดีชาวใต้ทุกคนนะสวัสดีชาวราชบุรีด้วยส่วนเรื่องไปมาสนุกนะครับขอบคุณประสบการณ์ดีๆจาก Defender Experience ด้วยที่ภูริแนะนำไปดีบริการเต็มที่แต่ว่าอย่างว่ามันราชบุรีมันร้อนนะฮะกลางวันก็จะร้อนหน่อยแต่คืนนี้หนาวจริงมากนะฮะใครที่ไม่เคยไปเชิญเลยสวนผึ้งนะ อยากเห็นลูกพี่เอา90ใช่แต่วันนี้ผมไปคุยงานมาเดี๋ยววันอื่นจะพาลำบากกับคนอื่นนะวันนี้เอารถแบบต้องดูผู้ใหญ่นิดนึงเฮียไปทำงานเซ็นสัญญา ด้านแดงทรงพลังถูกต้องครับผมพอไปมาแล้วครับ เดี๋ยวพาหวดเรือนะวันนี้เดี๋ยวใส่ขาสั้นอะไรเดี๋ยวกูจะเอา snorkel ไปดำน้ำด้วยอ่ะ คือ จะขอซื้อเคสดำน้ำก่อนผมอยาก ให้ทุกคนดำน้ำลงไปผม จะได้รู้ว่าแม่น้ำเจ้าพระยาแม่งดำชิบหายอย่างน้ำราดหน้ามาคลักๆเลยอ่ะ ใบติดคอแป๊บนึงนะขอกินน้ำ คันหน้าโคตรช้าเลย1,700 คนสวัสดีครับเพลินๆนะวันนี้วันพฤหัส ก็ไปทำงานกับผมหน่อยนะพาคุยเขาจะบอกเดี๋ยวเย็นเนี้ยผมจะไลฟ์สัก 4:30 นะ เดี๋ยวแดดหมดไงเพราะวันนี้เติมไป3 ใบแล้ว นี่ฉลามขาวสัตว์ เย้ ข้างในดึงหน้าอยู่โจหล่อแต่รถเขาหล่อนะพวกความฝันของทุกคนนะแต่ละ biker คือการขี่มอเตอร์ไซค์บนทางด่วนแบบขึ้นมาแล้วหวดอ่ะแต่ว่ามันมีโทษปรับไงแต่ไม่พอถ้าฝ่าฝืนมีโทษจำด้วยฉะนั้นอย่าทำเลยว่า มา ทำงานดีกว่า แดดจ้า ไอ้เหี้ยอาการมาแล้วดีดเฉย <laughs> เดี๋ยวตีนทะลุไปหน้าสรุปเรียกสไลด์อีกไอ้เหี้ยกูไม่ถึงที่ทำงาน วันก่อนขับ Beetle แม่งตายคาตีนเลยคืออะไรรู้ว่าเกียร์รูดหมายความว่ารอบอ่ะตีนเราอ่ะใช้รอบสูงมากแล้วหน้าเกียร์กับหัวหมูกับรอบเครื่องมันไม่สัมผัสกันคือเอาจริงรถมันก็ต้องเคลียร์นะใครที่ขับรถโฟล์ตู้ รถโฟล์เต่ารถอะไรเงี้ยต้องไปดู balance ของหน้าเกียร์ด้วยเกียร์ออโต้มันจะมีคลัตช์หน้าคลัตช์ลูกตุ้ม flywheel มันอ่ะต้องไม่ให้มันสัมผัสกันนะไม่งั้นขับไปก็จะมีแต่รอบรถไม่วิ่งนั่นคือการเกียร์ว่าวนะครับผม สวัสดีครับผมเดือนหน้า ไปอีกสายเขียวมึงอยากติดคุกเหรอไอ้สัตว์ แดดท่อมก็ดีอยู่แล้วเสือกกระดูดเนื้อไอ้เหี้ย ไปครับ แต่ว่าพูดถึงแล้วน้ำมันกัญชาผมเห็นข้อพิพาทอยู่นะแม่งควรจะทำให้ถูกหรือเปล่าเพราะว่าสาร THC มันช่วยทำให้คนแบบไม่เจ็บปวดไงคนเป็นมะเร็งอยู่แล้วต้องใช้กัญชาน้ำมันกัญชาที่มีแบบ THC อ่ะคือกัญชามันจะมี2สารเนี่ย CBD กับ THC นะ CBD เนี่ยทางการแพทย์สกัดมาไอ้เครื่องสกัดเนี่ย 30-40 ล้านนะ แพงที่เหี้ยสกัดออกมาเนี่ยทำให้ THC คือสารเมาเนี่ยหายไปเลยนะครับมีแค่ CBD คุณก็หยดใต้ลิ้นน่ะฟัก หลับป้องกันอะไรป้องกันให้สารในสมองเนี่ยหลั่งสารทุกคนแม่งมีเซลล์มะเร็งอยู่แล้วคือมึงอ่ะพร้อมเป็นมะเร็งทุกคนอยู่แล้วเข้าใจป่ะแต่ว่าเขาเรียกว่า เม็ดเลือดขาวหรือแอนติบอดีเนี่ยมันจะช่วยบล็อกแบบไอ้เหี้ยมะเร็งมึงอย่าเพิ่งฟื้นขึ้นมามึงนอนต่อไปซัก feel ประมาณเนี้ยนะแล้วก็ไอ สาร CBD เนี่ยมันจะช่วยทำให้มะเร็งเนี่ยมันไม่กำเริบนะครับทุกคนกับเซลล์ที่แม่งตายแล้วไม่ก่อเป็นมะเร็ง THC อ่ะสำหรับคนที่แม่งเป็นมะเร็งแล้วสมมุติว่าโอ้กูเจ็บกูปวดกูเครียดหรือว่ากูอยากเมานะครับก็ใช้ใช่ไหมแล้วก็เพื่อลดอาการเจ็บปวดกล้ามเนื้อเจ็บอะไรก็ตามที่คุณเจ็บปวดตรงเนี้ยมันถึงใช้สองอย่างเนี้ยในการรักษาแต่เนี้ย CBD ถูกกฎหมาย THC ผิดกฎหมายแต่ว่าในอันนึงในขวดนึงถ้าสมมติปริมาณไม่พอไอ้เหี้ยมี THC อยู่ในนั้นมึงยังจะจับกูอีกเหรอ คือเข้าใจไหมมันจะต้องชัดเจนเรื่องนี้เพราะว่าประชาชนแม่งเหนื่อยสัตว์ใช้ชีวิตยากอยู่ไอ้เหี้ยแม่งต้องมานั่งโดนอะไรอีกเข้าใจป่ะคือหาแดกทุกวันขับรถออกมานี่แม่งจะโดนตีนโดนอะไรเหนื่อยอยู่แล้วอ่ะคุณยังต้องมานั่งเหี้ยใช้ชีวิตลำบากอีกจะแดกของที่มาจากธรรมชาติเนี่ยชิบหาย นะครับตอนนี้บินลงยมโลกนะฮะยมราชไอ้สัตว์ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปอมรินทร์ทีวีนะแล้วหยุดไลฟ์เพราะว่าที่อมรินทร์เนี่ยมันจะเป็นสำนักข่าวใช่ป่ะเราก็จะต้องแบบปิดหน้าเดี๋ยวจะพาไปดูนิดนึงดีกว่าว่าที่ทำงานเขาเป็นยังไงแต่จริงแม่งไม่เหมาะสมกับคนอย่างผมอ่ะเพราะว่าที่ทำงานเขาดีมาก <laughs> เรามีไฟดีกว่าแดดดีทุกคนเดี๋ยวบีมอาจจะอยู่ไม่นานนะเพราะต้องไปอ่านข่าวต้องเร่งเพราะเดี๋ยวมันจะเที่ยงละแล้วก็นี่แดดมาให้ดู สดๆไปเลย แอร์รถคือเชี่ยอะไรตัดออกไปกูไม่ต้องการแดดจ้า เอาอีกแล้วแดดจ้า นี่ยมราชนะทุกคนทักทายอยู่ที่ไหนบ้างทักทายหน่อยคลอง10เหรอลำลูกกาเดี๋ยวผมมีถ่ายละครคลอง13นะครับวันเสาร์นี้เอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวว่าคลองหลวงมั้งไม่ใช่ลำลูกกา ถ่ายเรื่องบุพเพร้อยร้ายอ่ะเดี๋ยวขอปันหน่อยขอปัน คุณคิดว่าคุณผมจะขับรถได้ไหม อย่าเพิ่งไอ้เหี้ยเล่นอะไรไม่รู้เรื่อง เจาะไป ไอ้เหี้ยตาบอดใช่ไหมมองไม่เห็น มองไม่เห็น ไอ้เหี้ย กูมองไม่เห็นกูเสือกใส่สองอัน แม่ห้องลูฟี่จับ อย่าได้ทำอย่างนี้นะครับผมว่าทัศนวิสัยมันไม่ดีเลยไอ้สัตว์ทำอยู่บ้านเถอะมึงจะบ้าแล้วขับรถอีเหี้ย ทุกคนตอนนี้ผมอยู่ เราหลานหลวงนะครับ ก็สมัยก่อนเป็นโรงหนังที่พ่อแม่เกี่ยวกันแล้วได้ผมออกมานะผมว่าตรงเนี้ย มันเรียกอะไรวะโรงหนังสักอย่าง นะครับ ยุค70เนี่ยก็มาได้กันแถวนี้นะครับ โอเคไอ้เหี้ยหลานหลวงรถติดกูโยกแล้วกูหนีแล้วแล้วมีวิธีหนีนะไปอรุณอมรินทร์แล้วขึ้นพระราม8เดี๋ยวลองโค้งหนึ่งให้ แบบความเร็วปลอดภัยแต่จะให้รู้ว่าเนี่ยเป็นโค้งลับที่ผมไว้ฝึกฝีมือ ที่พระราม8นี่แหละแม่งแบบเป็นโค้งที่แม่งอย่างกับสนามบางแสน Street Circuit เลย มีทุกคนรู้ว่าโค้งไหน นะ เดี๋ยวพาย่องตรงนี้เนี่ยเป็น area ที่เรียกว่านางเลิฟนะใครอยู่ต่างจังหวัดเคยมาแถวนี้ป่ะ จอดอะไรนะฮะจอดออกทีคืออะไรวะ แจ็คสแปร์ใบที่สัตว์เดี๋ยวมึงแคปจอนะมึงแคปจอนะ ว่าขับรถแล้วกูทำไม่ได้ แจ็คสแปร์ใบ โคตรเหี้ยว่ารูปนี้ต้องเหี้ยสัตว์อ่ะ โอ้ย โคตรเหี้ยเลยแจ็คสเปโร่ไอ้สัตว์ หน้ากากกระท่อม เวิร์กพอยต์เอากูไปออกเนี่ย โคตรเหี้ย โอเควันๆนะมันก็ติงต้องมาทุกวันแบบเพราะว่ามันเบื่อใช่ไหมหาเงินเบื่ออยู่แล้วออกมาแม่งเจอความเครียดแดดก็ร้อน วันนี้จากอเมริกาครับผม กระท่อมที่อเมริกาก็ถูกกันเนี่ยนะคือ kratom and cannabis is it's legal in US. It's fucking legal. But here still you gotta wait for a couple of years. เฮ้ยแม่งย่องอีกแล้วกูจะอ่านข่าวไม่ทันเลยคือผมทำงานสดด้วยอ่ะได้ปะ แล้วก็คือเขาไม่เตือนอ่ะเขาหน้าถีบออกไปเลย นะครับถ้าไปทำงานไม่ทัน นี่คือบรรยากาศประเทศไทยในเวลากลางวัน โคตรดี ดีที่แม่งไม่ตาย ไอ้ที่ร้อนชิบหาย นะครับ โอ้ยดูแดดมาดิ เมฆไม่มีสักอันเลย ไม่เป็นไรผมเคี้ยวไปละสวัสดีทุกคน 1,600 คนนะกินข้าวกลางวันอยู่ไหมผมทำให้คุณแดกไม่ลงหรือเปล่าขอโทษนะ นี่ดูหมวกแม่ยายซื้อให้เนี่ยขอบคุณมามีด้วยนะครับเห็นลูกชอบออกแดด นะ ใช่เดี๋ยวจะคุยกับสปอนเซอร์นี้ด้วยเขาจะนี่ สวัสดีครับผมลาดพร้าวสวัสดีฮะ สวัสดีครับทุกท่านนะครับขอสองเกียร์เหรอได้เดี๋ยววะเดี๋ยวปรับนิดนึงเลยเกียร์ก็รูด เดี๋ยวก่อนปรับโหมดกันรถหรูหรามันต้องเนี้ย เฮ้ยปรับเต็มให้เลย มาเกียร์รู้ดิ ปรับโหมดคนตาบอดด้วย ปากสองเกียร์กัน เดี๋ยวขึ้นพระราม 8แล้วเดี๋ยวต้องไปทำงานสวัสดีครับทุกคนโคตรได้คืออะไรคุณธรนัยนะฮะคุณพัฒพัฒน์ไหนขอเสียง สหายใบหน่อยดิ สหายใบเดี๋ยวนี้เคี้ยวจะเลย ติดลิ้นไปหมดเลย นี่ไงขายกระท่อมหน้าสภาไอ้สัตว์กระท่อมเปล่าพี่อ๋อไม่ใช่กระท่อมเหรอ โอ้โหไอสัตว์เจ้ากระท่อมไม่มี ไป เราอยู่ตรงแถบนี้นะฮะ เวทีมวยราชดำเนิน ลงไปสักยกไหม สวัสดีครับทุกคนรามคำแหงครับสวัสดีครับทุกคนครับคุณพัชรินทร์แล้วก็อีกหลายๆท่านนะครับที่ดูอยู่นะใช่ดีดเนาะ ทุกคนก็ดีดเห็นตอนเช้ามีคนลงอะไรนะกาแฟกับ ใบกระท่อมคือผมถามหน่อย ต้มเนี่ยนอกจากต้มกับน้ำที่พวกคุณกินกันแล้วอ่ะมันใส่อะไรได้อีกวะ บอกผมหน่อยเถอะแบบใส่อะไรที่แบบบำรุงร่างกายได้ปะเช่นแบบทำให้ร่างกายฟิตกว่าเดิมหรือว่าให้เติมวิตามินซีหรืออะไรเงี้ย แล้วถ้าเอาวิตามินซีไปต้มมันจะเป็นยังไงอ่ะกลัวตายไงเหี้ยแม่เรา คือทำมาทุกอย่างไม่ตายเสือกตายเพราะแดกน้ำกระท่อมนี่มันทุเรศไอ้ที่อายเขา เดี๋ยวผมจะต้องกลับรถให้ทุกท่านก่อนนะผมขึ้นพระรามแปดแล้วผมเข้าผิดเลนอย่างนี้ไง แต่ตรงนี้หมาตารออยู่ หมาตา โอเคผมจะอยู่นี่แหละ Here we are, here we go โอเคกลับรถแล้ว พลังใบไทยแลนด์ครับผม โอเค สองเกียร์ก็เสียวได้ความร้อนขึ้นมาเนี่ยไอ้สัตว์ อ่านเวลาเด้
0 นาที 0 วินาที
ใครช่วยเปลี่ยนเสียงได้ปะ คือป้าคนนี้แบบตั้งแต่ผมประมาณ1 ขวบผมโทรไปกดเรียกเวลาสันดานต่อไปนี้เป็นเวลาคือเปลี่ยนก็ได้อ่ะมึง เหี้ยคนฟังก็มีชีวิตจิตใจนะเว้ย รถเยอะอ่ะไม่รู้จะสองเกียร์ทุกคนได้ป่ะนะ มาพลังใบจะถึงที่ทำงานแล้ว ไม่ได้เลยทุกคนแม่งย่องทุกเลนเลยอ่ะ มึงอย่าให้กูลุ้นมาก มันย่องทุกเลนเลยอ่ะไม่สามารถโชว์สมรรถนะแม่งได้ ขอโทษด้วย แต่ดีนะเฮ้ย พระรามแปดคนลาดปืนหมดผมต้องบอกพระรามแปดเป็นสะพานที่กับสะพานคู่ขนานลอยฟ้าเนี่ยทำให้ผมขนลุกมากๆเลย งานอย่างเงี้ยกรุงเทพมาราธอนเนี่ย ผมได้โดนป้ายยามาวิ่งมาราธอน42 จุดกว่าโล ไอ้เหี้ยผมออกตัวเที่ยงคืนหน้าวัดพระแก้ว ผมเข้าเส้นชัย5 ชั่วโมง57 นาทีอีก3 นาทีผมโดนตัดตกรอบแล้วอ่ะแล้วไม่ได้ซ้อมคือวิ่งมากสุด30 โลเข้าใจปะ แต่คือนี่แม่งตลอดทางแล้วงานไม่จัดอะไรเลยแม่งกล้วยสักอันผมยังไม่ได้แดกเลยกินแต่น้ำกินแต่น้ำคือหิวตั้งแต่20 โลแรกแล้ว ปีนี้อยากลงแล้วแต่วอนขอข้าวหน่อยเหี้ยขอข้าวผัดปูหรือเหี้ยอะไรก็ได้อะคือวิ่งมันใช้แรงเข้าใจปะเนี่ยโค้งนี้คือโค้งที่ไว้ฝึกฝีมือนะ แต่วันนี้มันไม่ได้รถเยอะมาก นะ เดี๋ยววันนี้อยู่บนถนนละเดี๋ยวพาไป ลงน้ำกับเดินบกสำหรับใครที่ไม่เคยไปเที่ยวเกาะเกร็ดนนทบุรีนะวันนี้บิมจะพาบวกไป เดี๋ยวเหาะเรือไปมีใบอาหารปลาครบ สวิงกระชอนครบ เดี๋ยวพาเดินเที่ยวดูว่าเกาะเกร็ดแม่งมีอะไรดีนะ ในช่วงเงียบๆอย่างเงี้ยนะครับตรงนี้เป็นมุมที่สวยที่สุดนะ แคปจอไปโชว์เมืองนอกได้เลยเที่ย This is Thailand นะ and This is กระท่อม Thailand. Yes bro. Nice. โอเคผมจะลงอรุณอมรินทร์ละเดี๋ยว ผมจอดรถแล้วผมค่อยหยุดไลฟ์แล้วกันใกล้แล้วใกล้แล้วเพราะเดี๋ยวผู้ประกาศแม่งตาม เวลาโอเค เวลาบอกพี่ดีมได้อยู่ อากาศดีไหม อากาศดีที่นี่โค้งนี้ด้วยโค้งนี้ด้วยให้ทุกคนดูโค้งตรงนี้ดีมากๆแต่อย่าไปขับเร็วอยากให้รู้สิว่าลายเขาทำมาให้สวยนะคือต้องชมวิศวกรมากๆเลยคือมีแบงค์รับแบงค์อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้ามาเร็วไปก็ไม่มีที่แก้เพราะมันคือถนนหลวงต้องอย่าไปขับเร็วไปแต่คือตรงนี้ทำได้ดีแต่นอกนั้นก็ไม่ดีละรอยต่อทุกอย่างทำให้ล้อแม็กแตกได้เลยนะรอยต่อถนนน่ะเข้าใจปะคือเหมือนกับเราพอกหน้าถนนหนาขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันก็รอยต่อมันก็ยิ่งชัดใช่ปะพอเดินคันเร่งเหยียบทีก็ปุ๊กปักปุ๊กปักยางแตกที่หายหมดอ่ะ อันนี้ผมลงซ้ายผมลงอรุณอมรินทร์นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวก่อนไม่รู้ว่าพี่คันนี้เขาจะบังผมไว้เพราะเขาจะลงด้วยพี่เขาบัง ลงปะ พี่เขาลงกับผมโอเค หรือว่าไม่ลงไอสัตว์บังจังเลย ตอนนี้ผมอยู่ที่พาต้านะครับไม่รู้ว่าบัวน้อยแม่งยังอยู่เปล่าไอ้กอริลล่า ผมชอบแม่งแต่เด็กเลยไปนั่งดู เขาหน้าเศร้ามากนะไม่รู้โดนปล่อยขับป่าอย่างเนาะ สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดี FC ใบท่อมทุกคนไม่ใช่ผมคนเดียวอ่ะดูทุกคนดูชีวิตผมเนี่ยดูหน้าตักผมนะ ไอ้สัส <laughs> นี่มึงกินทานข้าวหรือเปล่า ไม่ถุงนึงแถวบ้านมันถูกมากเลยมันเท่าไหร่วะ30มั้ง ถูกมากๆผมก็เลยอุดหนุนเขาทุกวันไงอุดหนุนเจอใครก็แจกบ้างไม่เป็นไรเลยอย่า แจกคนละใบสองใบใช่ป่ะ ก็พกไว้สำหรับสติ๊กเกอร์ดีกว่าถ้าหลายๆคนอยากเห็น ให้ดู อันนี้ demo นะเดี๋ยวจะของจริงจะออกมาประมาณสิ้นเดือนนะครับ สำหรับพลังใบ เดี๋ยวอ่ะ ไป อมรินทร์ทีวี มาแล้วอ่ะสติ๊กเกอร์ให้ดูอีกทีเผื่อใครจะแคปจอนะก็เดี๋ยวจะมีกิจกรรมคืออยากจะทำมาสัก 3,000 ใบจริงๆอยากจะทำแสนใบตามที่ทุกคนติดตามอ่ะแต่ว่าเหี้ยมีสปอนเซอร์ไหมอ่ะ กูคำนวณไปคำนวณมาหลายหมื่นเลยอันนี้ขนาดอันนี้ทำมานี่ก็เป็นเกือบหมื่นแล้ว แต่ว่าแจกแน่นอนอยากให้ทุกคนแบบมีความสุขนะผมก็อยากมีความสุขในการไลฟ์อย่างเงี้ยไม่ใช่แบบไลฟ์แล้วแม่งเป็นอาชีพอ่ะผมไม่ชอบคือชอบแบบไอ้เหี้ยเราใช้ชีวิตด้วยกันทุกวันคือในนี้ก็จะมีแบบความเครียดแล้ว นี่คือซอยอมรินทร์นะฮะซอยแบบ แต่ตรงนี้จะแบบเป็นซอยเงียบๆที่ทุกคนคิดว่าแบบ ไม่มีอะไรโอ้โหแต่ว่าตรงนี้เป็นคนอยู่เยอะมากนะเป็นคนอยู่อาศัยอย่างเดียวเงียบ ผมเลยไม่ค่อยอยากขับรถเสียงดังมาเดี๋ยวด่าพ่อคือคอนโดนั้นนะฮะวันนึงเอารถดิฟมาเพราะผมรอพอแม่งมายืนดูแต่แรกเลยที่รถอะไรวะ แล้วผมเข้าไปทำงานนะ ทั้งบริษัทอมรินทร์พวกทีมไฟทีมอะไรก็น่ารักมากโอ้พี่เอารถดิฟมาเลยเหรอ เดี๋ยวไว้วันไหนขับรถดิฟแล้วไลฟ์พามาดีกว่า เดี๋ยวที่ตอน งานประกาศข่าวจะมีทีหัวโขนหนึ่งนะก็จะต้องไม่ดีดออกทีวีอะไรดีกว่า ผู้ประกาศที่นิ่งนะครับ ต้อง ตากแดดนะครับไม่ได้มีทีหรอกครับลูกน้อย สวัสดีครับพี่ เรือท่อมสมัยนะ แม่รถกูโคตรยาวเลยเนี่ย นั่นเนี่ยเกือบแล้ว เราจะต้องหักหัวโอเค เพราะว่าผมจะต้องรอบคอบเลยเนี่ย ได้แล้ว เอาจริงนะนี่เหมาะท่อมเนี่ยมันยังแบบมีสตินะถ้าดูดเนื้อป่านี้รถชนแล้วไอ้เหี้ย จอด ทุกคนผมถึงแล้ว 1,600 คนนะฮะแดดเป็นอย่างไรใครรู้จักบ้าง เสียงเบาเหรอ โทษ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 เดี๋ยววันนี้ออกเรือผมซื้อชุดไม้มาละ ซื้อชุดไม้มาละเดี๋ยวผมพาออกเรือนะก็ทุกคนครับขออนุญาตไปทำงานก่อนนะเที่ยงก่อนนะเดี๋ยวเย็นนี้เจอกันเนี่ยสัก 4:30 วะพร้อมไลฟ์ 4-5 โมงแล้วกันเดี๋ยวดูเวลาแล้วกันนะเดี๋ยวพาไปเที่ยวเกาะเกร็ด จะไปเอาอาหารปลาไปให้พาเดินเกาะแล้วก็ดูดีกว่าว่าแม่งใช้วิถีชีวิตยังไงที่เกาะตามสไตล์แล้วนะเดี๋ยวจะใส่เท้าบูทลงคูลงเลนลงเที่ยเอาให้แม่งไปข้างแล้วก็คือไม่มีหิ่งห้อยด้วยโอเคไปก่อนพลังใบ ขออนุญาต นี่รถมันยี่ห้อท่อมหรือเปล่าเนี่ย